ก็ ขอสวัสดีครับ มื้อนี้เราสิมาทำความรู้จักกับ เว็บ Grab Taxi กันครับ เฮ้ย ไปไหนต่อ เราอยู่ไหน
มันอยู่ตรงนี้ไง
เออ
เออ
เฮ้ย ไปไหน อืม กดดิ กด
อ้อ ไปไหนล่ะ
ชินเขต ชินเขตสองด่วน
อยู่ตรงนี้ เราอยู่ไหนวะ
ขอบคุณครับพี่
เราจะไปตรงนี้ ไปตรงนี้ เออ set location ไป เอามอไซค์ไหม
เมีย ใช่เหรอห้าร้อยบาทเหรอ
อืม
ทอสอสี่หนึ่งห้าสอง คืออะไรอันนี้พวกนี่คืออะไร ที่มันระยะห่างจากเราเหรอ
เออ แท็กซี่ที่อยู่ในรัศมี
ทำไมอ่ะ คอนแทคแล้วเขาจะมาหาเราเหรอ
ตอนนี้กำลังส่งไปให้เขาอยู่ ถ้าเขากดรับเขาก็จะมา ถ้าเขา
มึงพูดจริง
คิดว่ามาแล้ว เขามีสิทธิ์เลือกอ่ะ เออ ใกล้ขนาดเนี้ยเขาอาจจะไม่มาก็ได้ มาแล้วได้สามสิบห้าบาท
อะไรวะนี่
นี่ มาละทศสามสี่สองหนึ่ง
ถนนเข็ม พรหยิม เน็กใช่ไหม
นี่เขาโทรมาแล้ว ถ้าไม่รู้ให้พี่เอบอกทางให้หน่อย
ฮัลโหลครับ รับที่ร้านแซบเดอร์ครับ ชินเขตสองครับพี่ ครับผม ไม่ลึกครับพี่ ชินเขตสองพี่บอกทางนิดนึง ชินเขตสอง
ฮัลโหลครับ อ่าเลยไปครับสะพานลอยที่สองถ้าเอ่อข้ามแยกไอเอ่อแยกอะไรนะพงเพชรนะครับ อ่าอ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ก่อน
อ่ะลองเรียกจากตรงนี้ไปที่ที่ไหนพี่
พงเพชรก็ได้แยกพงเพชรก็ได้
อ๋อคือแท็กซี่ก็มีสิทธิ์กดเหรอ
ไม่ไม่คือคือคือให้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 เรียกผมไงอันนี้ผมผมกดส่งงานนี้ไง
เออ สามสิบเจ็ดบาท
เออเออให้ให้ผมส่งงานนี้เสร็จก่อนแล้วทีนี้
อ่าสามสิบเจ็ดบาทคือเท่าไหร่
ก็คือมันก็สามสิบเจ็ดนั่นแหละเพราะว่ามันโปรใช่ไหม
ครับ
เออนี่อะไรร้อยอะไรเนี่ย
ไหนอันนี้คือเป็นอันนี้คือของผมเงินเงินของผมคือคือ
ไม่เกี่ยวกัน
ยังไม่เกี่ยวกัน
อืม
อันนี้เรียกก็ยัง
อืม อ๋อคือทั้งวันนี้ได้เท่านี้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เงินสะสม
อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือ เงินที่ผมพวกผมต้องเติมเงินแล้วว่ารับงานหนึ่งพวกผมเสียเจ็ดบาทไง
อืม
อืม อันนี้คือเครื่องผมว่างแล้วทีนี้ผมผมให้กดเรียกไง
อ่า มันต้องกดก่อน
เออ
ต้องกดต้อง
ต้องเอามือถือมกด
อ่าผมกดเรียก
เออกดต้นทางอ่ะจากตรงนี้แล้วก็ไปที่พงเพชรนะ
มามากดให้
เรามึงกดเดี๋ยวมึงกด
คือคือรัศมีนี้ก็คือ
เอามึงรู้ password กูได้ไงไอ้สัตว์ Grab Taxi
เออไปที่ Grab Taxi
เฮ้ยโป๊โป๊
แท็กซี่
เออ
อ่ะผมให้ห้าดาว
เออให้ดาวเลย
อ่า อ่าอ่า
ห้าดาว
รีบเออ
เออเออที่นี้กด
อันนี้เรียกใหม่
เออเรียกใหม่อ่ะเรียกใหม่
อืม
ต้นทางคือตรงนี้แหละ
อ่ะต้นทางตรงนี้
ไปพงเพชรแล้วกันไปแยกพงเพชรแล้วกัน
ไป
เออจะไปแยกพงเพชรนะ
อืมอืม
เออเดี๋ยวนี้มันง่ายว่ะ
พิมพ์ได้เลย
เนี่ยพิมพ์นี่เลย
พงเพชร
กดถูกไหมเนี่ย ไปนู่นเลย
สระบุรี
ไม่เป็นไรจิ้มเอา เนี่ยแยกพงเพชร เดี๋ยวไปเดอะมอลล์ไปเดอะมอลล์เลยอ่าไปเดอะมอลล์
มอเออรู้มอก็ได้มอก็ได้
กดเลยด้วย
อืมกดเลย
แล้วพี่ไม่ไม่ต้องเสียตังค์หรือเนี่ยไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะไรเนี่ย
ไม่ไม่คือคือคือผมจะไม่กดรับไง
ครับอ๋อโอเค confirm นะ
อืม เออ เออหรือให้ผมกดรับก็ได้
ได้หมดเอาที่พี่นะ
เออเออ
อ๋อนี่มันเหรอม้าเหรอ
เห็นไหมสี่ห่างกันเท่าไหร่เนี่ยสี่สี่เมตร
สี่เมตร
นี่คือนี่เห็นไหมต้นทางนี่ปลายทางผมรู้เลยถ้าผมรับอ่ะผมกดรับ
อ่า
โอเคนี่รับ
รับอ่ะพี่รับแล้ว
ผมได้แน่นอนเห็นไหมคือมันอยู่ใกล้แค่นี้
อ่ะรับแล้ว ขึ้น โอเคเราได้รับแล้ว
เย่เอ่อ
เออเออ
อ๋อนี่ก็คือจะขึ้นขึ้นเบอร์ผม
ใช่นี่คือผมจะต้องกดนี่โทรกลับใช่ไหมแล้วผมก็กดตรงนี้มาตาม
อ๋อโอเค อ่า
จี พี เอส ใช่ไหมถ้าหมุดตรงก็คือมันก็ได้เลยอะ
อ่า อ๋ออย่างนี้
ง่ายมากเลยคือคือผมถามว่าถ้า จี พี เอส หมุดตรงไหมถ้าตรงก็คือไม่ต้องบอกทางเลยผมกดนี้รู้เลย
ครับ กลัวแต่ไม่ตรงไม่ตรงก็ลงกันอยู่งั้นแหละ
เออเออ
<laughs> ใช่
เนี่ยคือง่ายมากใช่ไหมอันนี้คือรับแล้ว
เออ
เออโอเคโอเคนะสรุปแล้วก็คือนี่นะงานเนี้ยผมได้ยี่สิบห้าบาทแล้วนะ
อ่า ครับ
แล้วผม <laughs> เดี๋ยวนะผมก็กดยืนยันรับงานนะแต่ผมเสียค่าตรงนี้เมื่อกี้เจ็ดบาทนะไม่เป็นไรแต่ผมได้ยี่สิบห้าอันนี้โกงแก๊ปแล้วกันนะ
ครับ ครับ <laughs>
อันนี้อันยืนยันรับ
ครับ
เออแล้วทีนี้ผมก็จะส่งผมคิดว่าค่าโดยสารน่าจะประมาณห้าสิบเอ็ดแล้วกันนะ
ครับ
ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์เสร็จ ส่ง เมื่อเมื่อกี้คือเหลือร้อยร้อยสิบบาทใช่ไหมตอนนี้เหลือร้อยสามบาทผมโดนหักไปแล้วเจ็ดบาทคือรับงานแต่ว่าคือ
อืม
Grab ให้ผมยี่สิบห้าบาท
อืม
สรุปแล้วคือผมกำไรไง
ครับ
อืม
เออโอเคนะอันนี้คือ <laughs> อันนี้อันนี้วิธีเรียก
โอเค อันนี้ จ่ายอันนี้ก่อนพี่
เอออันนี้สามสิบเกียรสี่สิบ
สี่สิบบาท
เออโอเค
อ่า โอเค
นะวิธีง่ายมาก แต่ว่าถ้ากับโกง Grab แล้ว <laughs> โอเคดีจริงๆตอนผมเนี่ยก็คือรับของ Grab วันหนึ่งประมาณสัก ห้าถึงสิบงานนะนะ
สนุกอยู่เนาะ
ครับ
สนุกนะสนุกสนุก
ครับ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้เขาให้ผมเป็น วี ไอ พี แล้วอะ
อืม
ก็